วัสดีครับ
ค่ะลงจริงแล้ว
ค่ะ อิงดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันคะเนี่ย
แม่ผมมีอะไรวันนี้จะมาสอนขี่จักรยานสองล้อให้ดูค่ะ
โอ้โห แก๊งเธอแก๊งไหนเนี่ยชื่อแก๊งอะไรเนี่ย
อะไรไม่ทำแม่แบบนั้นและก็สอนตีลังกาด้วยค่ะพี่สาวสอนตีลังกาด้วยนะคะแจ้งมาตี
ชอบไงรักลูก รักลูกไง สวัสดีสายฟ้า
ดูแจ้งเบาบอลด้วย
สายฟ้า สายฟ้าคุณตีลังกาเหรอ
แจ้งเบาบอล ด้วยเดี๋ยวตีลังกาให้ดูนะคะ
ไม่ไม่ต้องตีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแค่ขี่จักรยานให้ดูไปไกลๆหน่อยค่ะ
ชี้กล้อง
ขี่กล้องไปไกลๆหน่อยค่ะ เพราะว่าพวกเรา
กล้องไปไกล
อ๋อเอาเอากล้องไปไกล
จะเอาหายไปทางนู้นนะคะไปทางนู้นนะครับ ไป แม่หันหลังลบลบแม่หันหลัง
ๆ ค่ะ กลับมาค่ะ กลับมา
เอา
ไปแล้
จะให้โชว์กันเนี่ย
วโอ้โห ไปแล้วค่ะ
ป้าสาวจะให้โชว์ไหมเนี่ย
ค่ะ โอ้โห ป้า ทำไมสวยจังเลยคะ
อันดับแรกให้เอาเท้าอยู่แบบนี้นะคะ แล้วค่อยเอาเนี่ยลงมาลงมาลงมาลง
ค่ะ ค่ะ
เวลาอยู่แบบนี้ก็ค่อยออก
โอ้โอ้โอ้เอาใหม่ค่ะ
ก็อยู่แบบนี้แล้วก็
โอ้
แล้วก็
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
พลิกลงมาแบบ
โอ้โห ป้า สายฟ้าไวมากเลยค่ะ โอ้ คุณซัน คุณผู้การค่ะ มาแล้วค่ะ ชื่ออะไรครับ
ด้วยลำเบนด็อก
โอเคครับ อันนี้ชื่ออะไรคะ
จ้าขั้นสวย
โอเค โอ้ไม่ต้องตีลังกาค่ะฮัก เอาดันพื้นฮักดันพื้นดีกว่าค่ะ ฮักโชว์ดันพื้นดีกว่าค่ะ
แม่วิดพื้นวิดพื้นสามสิบครั้ง
เออ
พอแล้
หนึ่ง เออ
วจักรยานมาแล้วครับ
สองเออ สามเออสี่
โอ๊ย
โอ้ยเมียแล้ว เออ โอ้
แม่มาถ่ายมาทางจักรยานหน่อยได้ไหม
โอปาดไหนไหนเอาใหม่ดิ อันไหนมือเดียว วิดพื้นมือเดียวเหรอคะ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปา
ผมก็ยิงเป็น
ดฮิปฮอปฮิปฮอปค่ะ ฮิปฮอป วิดพื้นมือเดียว อ้าว คุณซัน โอ้โห คุณซัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ๋อฮักฮักเออ ยี่สิบเจ็ด
ครับ วันนี้ขโมยรถสายฟ้ากันนะครับ
ยี่สิบแปด โอ้ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้พวกเธอวอร์มเหรอคะ พอแล้วค่ะ สายฟ้า เก่งมากเลยค่ะ
วันนี้จะมาถ่ายคลิปจักรยาน
ตาฮักตาฮักทำหรือยังคะ โอ้ เอา เอา เอาตาย โอ้ปาดคือมีแต่คนเก่งๆจ้ะ โอ้ยเหนื่อยเด้
จักรยานกู
จักรยานผม จ้า
แล้วกุตเตอร์ครับ
นี่
ลำมือเดียวนะ
นี่คุณฮักขี่สกูตเตอร์ ว้าว ดูถนนด้วยค่ะฮัก รถมานะคะ
ขับเร็วมาก